สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าโดนปาดมันจนเบื่อนะครับโดยล่าสุดวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลได้พลาดมอยเซส ไกเซโดให้กับเชลซีอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากสิงห์บลูนั้นยื่นเงินปาดหน้าด้วยราคา 115 ล้านปอนด์พร้อมด้วยค่าเหนื่อยที่สูงกว่าและสัญญาระยะยาวถึง 8 ปีเช่นเดียวกันกับโรเมโอ ลาเวียที่จอจะย้ายไปซบทีมสิงโตน้ำเงินครามเต็มแก่ด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์ครับ อย่างไรก็ตามล่าสุดทางด้านของ The Athletic สื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีอังกฤษได้ออกมาตีข่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นสนใจอยากจะดึงตัวโอเรเลียง ชูอาเมนีกองกลางตัวเก่งของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ โดยทางด้านของสื่อดังกล่าวได้ระบุว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้น้อยเนื่องจากตัวนักเตะเองยังคงมีสัญญากับราชันชุดขาวถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2028 เลยทีเดียวนะครับ และสถานการณ์ของตัวนักเตะเองก็เรียกได้ว่ายังคงมีความสุขดีไม่ได้คิดที่อยากจะย้ายออกจากทีมเช่นเดียวกันครับ โดยทางด้านของโชอาเมนี่เองก็เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลมาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแต่ในตอนนั้นแข้งทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เลือกที่จะไปซบทีมราชันชุดขาวแทนด้วยค่าตัวที่สูงถึง 100 ล้านยูโรครับ แล้วหลังจากที่ลิเวอร์พูลกำลังจะโดนปาดแข้งถึง 2 รายงานนี้ลิเวอร์พูลก็ขอปาดทีมอื่นบ้างนะครับเนื่องจากตอนนี้มีข่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นเล็งที่จะตัดหน้าทีมดัง คว้าตัวแข้งอนาคตไกลมาเพื่อแก้ไขปัญหาในแนวรับ แถมมีข่าวว่าจะได้ตัวมาด้วยค่าตัวที่ถูกมากๆด้วยครับ Daily Express สื่อชื่อดังของอังกฤษได้รายงานว่า ลิเวอร์พูลนั้นพร้อมที่จะปาดหน้าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ทีมดังของศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีเพื่อคว้าตัวอาเมลเบลล่าคอสซับปราการหลังดาวรุ่งทีมชาติเยอรมนีชุดฟุตบอลโลก 2022 เพื่อมาเสริมแกร่งในแผงหลังที่กำลังมีปัญหาเกมรับอยู่ในเวลานี้ครับ ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเพิ่งจะโดนเชลซีทุ่มเงินปาดหน้าคว้า2กองกลางตัวรับที่เป็นเป้าหมายทั้งมอยเซสไกเซโดจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่เพิ่งจะเปิดตัวไปสดๆร้อนๆนะครับและรวมถึงโรเมโอลาเวียที่ยื่นข้อเสนอให้กับเซาท์แฮมป์ตันมาแล้วหลายรอบแต่สุดท้ายเจ้าตัวกลับมีแนวโน้มว่าจะเลือกซบสิงห์บลูมากกว่าหงส์แดงครับ ทำให้ล่าสุดทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นสวมบทบาทจอมปาดบ้างโดยทางด้านของ Daily Express สื่อของอังกฤษได้เปิดเผยว่าเจอร์เก้นคล็อปกุนซือของหงส์แดงนั้นสนใจที่จะคว้าอาเมลเบลล่าคอสซับแข้งวัย 21 ปีเพื่อมาเป็นตัวแทนของโจเอลมาติปที่อายุอานามเข้าไป 32 ปีและเริ่มที่จะโรยลาแล้วครับ โดยก่อนหน้านี้นั้นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็พยายามที่จะยืมตัวแข้งรายนี้ไปใช้งานแต่ก็ยังไม่สามารถตกลงกับเซาท์แฮมป์ตันได้ครับ ขณะเดียวกันทางด้านของ Sky Sport เยอรมนีก็ได้ออกมารายงานข่าวว่าเซาท์แฮมป์ตันนั้นต้องการที่จะปล่อยอาเมลเบล่าคอสซับด้วยการขายขาดมากกว่าเพื่อนำเงินเข้าสโมสรหลังจากที่พวกเขาต้องตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษลงไปเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพ โดยค่าตัวของแข้งรายนี้นั้นจะอยู่ที่ราวๆ 21.5 ล้านปอนด์เท่านั้นจึงเป็นโอกาสให้หงส์แดงลิเวอร์พูลมีลุ้นปาดหน้าคว้าตัวไปแทนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ ส่วนแข้งรายต่อไปนั้นลิเวอร์พูลก็ต้องแย่งชิงกับทีมคู่อริร่วมเกาะอังกฤษนะครับโดยมีข่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นพร้อมเปิดศึกนอกสนามกับทีมคู่ปรับอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการล่าตัวเบนชาแมงปาวาครับ บิลสื่อชื่อดังของเยอรมนีได้เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลนั้นพร้อมที่จะล่าตัวเบนชาแมงปาวากองหลังของไบเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมเช่นเดียวกันกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยที่ผ่านมานั้นแนวรับชาวฝรั่งเศสต้องการที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อที่จะออกไปหาความท้าทายใหม่และทีมเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกเองก็พร้อมที่จะปล่อยตัวแข้งรายนี้ออกไปถ้าหากมีข้อเสนอที่น่าพอใจยื่นเข้ามาทำให้หงส์แดงนั้นพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอสู้กับทีมปีศาจแดงครับ อย่างไรก็ตามสื่อเจ้าดังกล่าวได้เปิดเผยว่าจากการที่ก่อนหน้านี้ไบเยิร์นมิวนิกนั้นต้องการได้เงินค่าตัวปาวาวในวัย 27 ปีสูงถึง 45-50 ล้านยูโรขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพร้อมที่จะจ่ายไม่เกิน 30 ล้านยูโรเท่านั้น โดยสถานการณ์ล่าสุดนั้นทางด้านเสือใต้นั้นดูจะถูกบีบมากกว่าเนื่องจากสัญญาของปาวานั้นเหลือจนถึงกลางปีหน้าเท่านั้นและยังไม่มีทีท่าว่าจะขยายสัญญาออกไปครับทำให้ในตอนนี้ทีมดังจากเยอรมนีต้องรีบตัดสินใจโดยเร็วที่สุดอีกทั้งตัวนักเตะเองยังแสดงความต้องการว่าอยากจะย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกันทำให้ทีมแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมนีต้องทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งครับ โดยถ้าหากลิเวอร์พูลนั้นอยากจะได้ตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทีมก็คงจะต้องรีบยื่นข้อเสนอที่สูงกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กับทางทีมเสือใต้พิจารณาโดยเร็วรวมถึงเจรจากับปาวาให้สนใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลครับ ส่วนแข้งรายสุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับมีข่าวจากเดอะมิลเลอร์สื่อชื่อดังของอังกฤษได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนั้นอาจจะกลับมาให้ความสนใจในตัวของอังเดรอีกครั้งหลังจากที่พวกเขาอกหักจากมอยเซสไกเซโดและโรเมโอลาเวียครับ ไคเซโดนั้นเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และลิเวอร์พูลเองก็จ่อที่จะแห้วตัวโรเมโอลาเวียจากนักบุญเซาท์แฮมป์ตันอีกรายหลังมีข่าวว่ากองกลางชาวเบลเยียมรายนี้ตัดสินใจแล้วว่าเจ้าตัวอยากจะย้ายไปร่วมถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ โดยลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นจะต้องเพิ่มความแข็งแกร่งในแดนกลาง หลังจากที่พวกเขาปล่อยตัวแข้งดังหลายราย ทั้งฟาบินโย จอร์แดนแฮนเดอร์สัน เจมส์มิลเนอร์ นาบีเกตา และอเล็กออกเลกชามาเลนครับ โดยถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลได้แล้ว แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอสำหรับแผงกองกลางของหงส์แดงนะครับ โดยล่าสุดมีรายงานข่าวออกมาว่า ทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นกำลังพิจารณา ว่าจะกลับมาล่าตัวอังเดร มิดฟิลด์ของฟูมิเนเซ่อีกครั้งหรือไม่ครับ ด้วยสถานการณ์ที่ว่าอังเดรนั้นเหลือสัญญาอีกกว่า 3 ปี ทางด้านของฟูมิเนเซ่เองจึงยังไม่ได้รีบร้อนที่จะปล่อยมิดฟิลด์วัย 22 ปีรายนี้ออกจากทีม แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ยังไม่ได้ปิดกั้นสถานการณ์ ถ้าหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาครับ และเกี่ยวกับสถานการณ์การซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลนั้น เจมี่ กาลาเกอร์ อดีตแข้งของลิเวอร์พูลซึ่งทำหน้าที่นักวิเคราะห์ของ Sky Sports ได้ออกมาวิจารณ์การทำงานของทีมซื้อขายลิเวอร์พูลในช่วงเดือนที่ผ่านมา ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอับอาย เพราะว่าพวกเขาพลาดเป้าหมายทุกรายที่หมายปอง แสดงให้เห็นถึงความอ่อนเชิงของผู้อำนวยการด้านการกีฬาอย่างยอร์กชมักเกอร์ครับ หงส์แดงนั้นเริ่มจากการไล่ล่าโรเมโอลาเวียของเซาท์แฮมป์ตัน แต่ก็โดนเชลซีแย่งซื้อ จึงเบนเข็มไปหามอยเซสไกเซโดของค่ายไบรตัน แต่ทว่าสุดท้ายแล้วสิงห์บลูก็เกทับปิดดีลไกเซโด 115 ล้านปอนด์ ส่วนลาเวียก็จ่อลงเอยที่ 60 ล้านปอนด์ครับ ด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเสียเวลาไปเกือบเดือนแต่กลับไม่ได้อะไรตอบแทนเลย ซ้ำร้ายยังถูกคู่แข่งอ่านไตเรื่องของตำแหน่งปัญหา โดยอาจจะโดนก่อกวนปั่นแย่งซื้อหรือโกงราคา เป็นที่น่าอายในอดีตสายตาของรองกัปตันลิเวอร์พูลครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าอายมาก พวกเราดูเหมือนเป็นตัวตลกรู้ถึงไหนอายถึงนั่น กาลาเกอร์กล่าวผ่านรายการ Monday Night Football สถานการณ์ของทีมตกที่นั่งลำบาก พวกเขาจำเป็นจะต้องซื้อกองกลางใครสักคนเข้ามา แต่ทุกคนก็อ่านออกแล้วว่าลิเวอร์พูลกำลังสิ้นหวัง ล่าสุดยื่นข้อเสนอ 60 ล้านปอนด์เพื่อให้ราเวีย ทั้งที่เมื่อสัปดาห์ก่อนยังเกี่ยงที่จะจ่าย 50 ล้านปอนด์อยู่เลย มันช่างน่าขบขันตลกเป็นบ้า ปัญหาใหญ่ของลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็คือรู้ว่าต้องการมิดฟิลด์ใหม่ตั้งแต่สิงหาคมฤดูกาลก่อนแล้ว แต่นี่มันผ่านมาตั้ง 12 เดือนแล้ว ยุคที่ทีมประสบความสำเร็จไม่จำเป็นต้องประมูลราคานักเตะแข่งกับทีมไหน นั่นเพราะมีไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเป็นผู้อำนวยการฟุตบอล เขาทำงานเข้าขากับผู้จัดการทีมอย่างเจอร์เก้นคล็อปแต่ทว่าคนที่เข้ามาสานงานต่อนั้นไม่สามารถรักษามาตรฐานเอาไว้ได้ เจมี่ กาลาเกอร์ตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลออกมาวิจารณ์ทีมเก่าครับ โดยชื่อล่าสุดที่ทางด้านหงส์แดงเชื่อมโยงนั้นได้แก่อิบราฮิมซองกาเล่ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็น choice รองๆที่เจอร์เก้นคล็อปไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่นะครับ อีกทั้งมีข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงกำลังสนใจที่จะดีลกับแข้งรายนี้อยู่ด้วยเช่นกันครับ มาปิดท้ายกันด้วยข่าวของนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลอย่างอเล็ก ออกเล็ก แชมเบอร์เลนนะครับโดยล่าสุดเจ้าตัวได้ย้ายไปอยู่กับเบซิกตัสเรียบร้อยแล้วหลังจากที่หมดสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ครับ เส้นทางต่อไปในอาชีพของอเล็ก ออกเล็ก แชมเบอร์เลนนั้นจะเป็นการไปเล่นในลีกของตุรกีที่มีการยืนยันว่าได้ย้ายไปร่วมทีมของนักเตะอังกฤษเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับอเล็ก ออกเล็ก แชมเบอร์เลนลงเล่น 146 นัดและทำไป 18 ประตูให้กับหงส์แดงหลังจากที่ย้ายจากอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์ของปี 2017 และช่วยให้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปเก็บ 6 เมเจอร์ในระยะเวลา 6 ปีที่เขาอยู่ที่ถิ่นแอนฟิลด์ก่อนที่จะอำลาไปในช่วงสิ้นสุดฤดูกาล 2022-2023 นะครับ โดยตอนนี้อเล็ก ออกเล็ก แชมเบอร์เลนจะสานต่ออาชีพของเขากับสโมสรเบซิกตัส และทุกคนที่ลิเวอร์พูลและแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนขออวยพรให้เขาโชคดีกับสโมสรใหม่ของเขาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเรากดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ